คุณธรรมกับจริยธรรมเป็นยังไง แยกแยะผลประโยชน์เป็นแบบไหน อะไรประโยชน์ส่วนตน อะไรประโยชน์ส่วนรวม
พอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสา ความเป็นอยู่ก็จะมีความสุขมากยิ่งขึ้น ก็เกิดจากการที่เราได้ทำกระบวนการที่ถูกต้องตั้งแต่แรก แล้วก็ค่อยเป็นค่อยไป ค่อยเปลี่ยนแปลงทีละเล็กทีละน้อย เพราะพฤติกรรมบางอย่างไม่สามารถแก้ไขได้เลย แต่เกิดจากการเปลี่ยนความคิดแล้วพฤติกรรมจึงเปลี่ยน
ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ทางศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนได้จัดการประชุมครั้งนี้ที่จังหวัดหนองคายถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับแล้วก็อาจจะส่งผลให้กับทางผู้ที่เข้ารับการฝึกอบรมนั้นมีความรู้ความเข้าใจนำไปปฏิบัตินำไปขับเคลื่อนสังคมคุณธรรมในจังหวัดของตนเองนั้นได้เป็นอย่างดี
ศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชน ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ และจังหวัดหนองคาย จัดอบรมพัฒนาศักยภาพหลักสูตร นักส่งเสริมคุณธรรมเชิงพื้นที่ ภายใต้โครงการส่งเสริมเครือข่ายทางสังคมต่อต้านการทุจริตด้วยมิติทางวัฒนธรรม และมิติด้านสังคม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาศักยภาพ เสริมสร้างขีดความสามารถ และพัฒนาองค์ความรู้แก่เครือข่ายทางสังคม ให้สามารถขับเคลื่อนการส่งเสริมคุณธรรมเชิงพื้นที่แบบมีส่วนร่วม อีกทั้งเป็นการสร้างเครือข่ายนักส่งเสริมคุณธรรมเชิงพื้นที่ 7 จังหวัด ในกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประกอบด้วยจังหวัดหนองคาย กาฬสินธุ์ มุกดาหาร สกลนคร หนองบัวลำพู เลย และจังหวัดสุรินทร์ โดยมีผู้แทนจากเครือข่ายที่ร่วมประกาศเจตนารมณ์ขับเคลื่อนคุณธรรมเชิงพื้นที่เข้าร่วมอบรมจำนวนกว่า 90 คน ทั้งนี้ได้รับเกียรติจากนายณัฐวัฒน์ วิริยานภาภรณ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย กล่าวเปิดการอบรมในครั้งนี้ และนางรวงทองผลธิราช วัฒนธรรมจังหวัดหนองคาย ได้เป็นผู้กล่าวต้อนรับณห้องประชุมพันล้านคอนเวนชั่นฮอลล์ โรงแรมพันล้านบูติกรีสอร์ท อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย กิจกรรมในวันแรกเป็นการบรรยายพิเศษ เรื่องการแยกแยะประโยชน์ส่วนบุคคลกับประโยชน์ส่วนรวม โดยนายอุทิศบัวศรี รองเลขาธิการคณะกรรมการปปช.การบรรยายพิเศษเรื่อง Moral Fight Corruption คุณธรรมกับการป้องกันการทุจริตในสังคมไทย โดยรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุริยะเดลทีปาตี ผู้อำนวยการศูนย์คุณธรรม และการบรรยายเรื่องการพัฒนาคุณธรรมเชิงพื้นที่ โดยนายยงจิรายุอุปเสนผู้จัดการสำนักส่งเสริมและขับเคลื่อนเครือข่ายทางสังคม ศูนย์คุณธรรม
หลักสูตรนักส่งเสริมคุณธรรมเชิงพื้นที่เนี่ยเป็นหลักสูตรที่เหมาะสมแล้วก็ควรใช้กับนักส่งเสริมคุณธรรมทั่วประเทศ ศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนเราพัฒนาหลักสูตรนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะส่งเสริมให้เครือข่ายทางสังคม โดยเฉพาะกลไกเครือข่ายต่างๆ ที่ขับเคลื่อนงานด้านคุณธรรมร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด กระทรวงวัฒนธรรมขับเคลื่อนงานให้มีความรู้ ให้มีทักษะ และก็ให้รู้บทบาทหน้าที่ของการเป็นนักส่งเสริมคุณธรรมเชิงพื้นที่ ต้องรู้จักในการค้นหาต้นทุนความดีในแต่ละจังหวัด หรือแต่ละพื้นที่ของตนเองมาสู่การปรับปรุงยกระดับพัฒนา แล้วให้สามารถที่จะเข้าไปแนะนำอบรมหรือให้ข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะได้ เพราะฉะนั้นหลักสูตรนี้จึงเหมาะกับนักส่งเสริมคุณธรรมที่ดำเนินการด้านการส่งเสริมคุณธรรมในทุกเครือข่ายทั่วประเทศ แล้วเราก็จะได้รู้ว่าหลักสูตรแบบนี้เป็นหลักสูตรที่ตอบโจทย์ในการขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการด้านการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติระยะที่ 2 ได้เป็นอย่างดี
จากนั้นผู้เข้าร่วมอบรมได้ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ต้นแบบ 4 ฐานเรียนรู้ จังหวัดคุณธรรม โดยนายธีทัศน์พิมพา วัฒนธรรมจังหวัดอุดรธานี อำเภอคุณธรรม โดยนางสาวแววตานรทัศน์ นายอำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ องค์กรคุณธรรม โดยดร.วิภาพร เกียรติอำนวย ผู้บริหารบริษัท JH อุตสาหกรรมจังหวัดนครราชสีมา และชุมชนคุณธรรม โดยคุณแม่ลัดดาวันใจหาน แกนนำจากชุมชนคุณธรรมวัดโพรุกขาราม จังหวัดหนองคาย
ส่วนของโครงการนักส่งเสริมคุณธรรมเชิงพื้นที่นะครับเป็นโครงการที่ศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนนะครับได้ ขับเคลื่อนคุณธรรมในระดับชุมชนนะครับซึ่งมีวิทยากรผู้ที่ได้ ปฏิบัติจริงนะครับได้เห็นภาพการขับเคลื่อนของชุมชนนะครับขององค์กรก็เป็นขององค์กรธุรกิจนั้นนะครับก็มีประสบการณ์ในการขับเคลื่อนมาเป็นระยะเวลานานซึ่งก็มีเนื้อหาที่มีความแตกต่างการขับเคลื่อนจากของทางราชการถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ทางศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนนะครับได้จัดการประชุมครั้งนี้ที่จังหวัดหนองคายเป็นเรื่องที่ดีนะครับแล้วก็อาจจะส่งผลให้กับทางผู้ที่เข้ารับการฝึกอบรมนั้นมีความรู้ความเข้าใจนำไปปฏิบัตินำไปขับเคลื่อนสังคมคุณธรรมในจังหวัดของตนเองนั้นได้เป็นอย่างดีนะครับ
ในเรื่องของการฝึกอบรมโครงการนี้ค่ะ สิ่งที่จะได้รับประโยชน์นะคะ อันดับแรกเลยค่ะ ก็คือผู้เข้าร่วมโครงการได้รับความรู้ นะคะในเรื่องของแนวทางในการนำไปสู่การปฏิบัติของโครงการนั้นนะคะแล้วก็จะได้เห็นวิธีการหรือกระบวนการต่างๆค่ะที่ทางวิทยากรได้ถ่ายทอดเราจะต้องทำโรดแมพอย่างไรแล้วก็เรามีกลยุทธ์อย่างไรแล้วก็อันดับที่2ก็ค่ะก็คือว่าหน่วยงานไหนที่ได้เข้าร่วมโครงการนี้ค่ะก็จะได้รับประโยชน์นะคะจากการที่ประชาชนเจ้าหน้าที่หรือทีมงานเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องคุณธรรมพอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสาความเป็นอยู่ก็จะมีความสุขมากยิ่งขึ้นก็เกิดจากการที่เราได้ทำกระบวนการที่ถูกต้องตั้งแต่แรกแล้วก็ค่อยเป็นค่อยไปค่อยเปลี่ยนแปลงทีละเล็กทีละน้อยเพราะพฤติกรรมบางอย่างไม่สามารถแก้ไขได้เลยแต่เกิดจากการเปลี่ยนความคิดแล้วพฤติกรรมจึงเปลี่ยน
การอบรมตามโครงการขององค์กรคุณธรรมมหาชนนะคะในครั้งนี้นี่ถือว่าเป็นการเปิดโอกาสให้ชุมชนต่างๆนะคะได้เข้ามาร่วมเห็นแนวทางการปฏิบัติให้ชุมชนให้จังหวัดนี่เป็นชุมชนคุณธรรมแบบไหนแล้วเขาก็จะสามารถนำเอาไปปฏิบัติได้ดีมากๆเลยในการที่ช่วยให้ชุมชนแต่ละชุมชนเห็นแสงสว่างเห็นความเป็นคุณธรรมสามารถมาจับต้องได้ทำให้นะองค์กร ต่างๆหรือชุมชนต่างๆสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับชุมชนของตัวเองได้ค่ะ
สำหรับกิจกรรมวันที่ 2 เริ่มต้นด้วยการบรรยายเรื่องการขับเคลื่อนคุณธรรมด้วยพลังทางสังคม สู่มิติสมัชชาคุณธรรมจังหวัด โดยนายยงจิรายุอุปเสนผู้จัดการสำนักส่งเสริมและขับเคลื่อนเครือข่ายทางสังคม ศูนย์คุณธรรม จากนั้นเป็นการแบ่งกลุ่มย่อยรายจังหวัด เพื่อร่วมกันระดมความคิดเห็นในการแปลงมติสมัชชาคุณธรรมระดับจังหวัด สู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม เป็นการแบ่งกลุ่มย่อยรายจังหวัด เพื่อร่วมกันกำหนดแผนปฏิบัติตามที่ได้ร่วมกันประกาศเจตนารมณ์ โดยมีนายประมวลบุญมาหัวหน้ากลุ่มงานสมัชชาคุณธรรม และความร่วมมือนานาชาติ เป็นการสรุปบทบาทการเป็นนักส่งเสริมคุณธรรมเชิงพื้นที่ โดยนายยงจิรายุอุปเสนผู้จัดการสำนักส่งเสริมและขับเคลื่อนเครือข่ายทางสังคม ศูนย์คุณธรรม ทั้งนี้ได้รับเกียรติจากนายรัฐศาสตร์ชิดชู รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย มอบกิตติบัตรและกล่าวปิดการอบรม
สิ่งที่ได้ในวันนี้นะคะได้จากการอบรมก็คือเทคนิคกระบวนการที่จะนำไป ใช้ในพื้นที่นะคะอย่างเรื่องของการระดมความคิดเห็นประสบการณ์จากกลุ่มตัวอย่างทั้ง4ฐานที่ได้รับ
สิ่งที่เราได้มาในการสัมมนาแล้วก็อบรมในเรื่องของเครือข่ายคุณธรรมเนี่ยสิ่งที่เห็นได้ชัดเจนก็คือว่าองค์ความรู้ต่างๆที่เราได้ศึกษาเข้าไปในเชิงลึกเนี่ยทำให้เราสามารถทำงานได้อย่างแม่นยำแล้วก็ละเอียดมากยิ่งขึ้น
ก็รู้สึกว่ามาแล้วคือได้ประโยชน์มากนะคะได้ทบทวนความรู้แล้วก็ได้เครือข่ายนะคะได้ศึกษาเรียนรู้จากองค์กรที่เป็นคุณธรรมระดับต้นแบบโดดเด่นประเทศต่างๆนะคะทั้ง ประเภทชุมชน องค์กรอำเภอ แล้วก็จังหวัดนะคะ
นี่เป็นครั้งแรกที่ดิฉันได้เข้าร่วมโครงการ พอได้มาอบรมจริง ความเข้าใจจากการได้อบรมมีมาก แล้วก็ถือว่าเป็นโครงการที่มีประโยชน์มากที่สุด เราสามารถนำไปปรับใช้โดยเริ่มต้นจากตัวเราก่อน เริ่มต้นจากครอบครัว ชุมชนเล็กๆ ค่อยขยายใหญ่ขึ้น ถ้าทุกคนทำได้สังคมเราจะดีขึ้น
ประทับใจในหลักสูตรในกิจกรรมที่ทำทั้งหมดเลยนะคะ ตั้งแต่ น้องที่พาทำกิจกรรมตั้งแต่ละลายพฤติกรรมต่างๆ แล้วก็กิจกรรมความรู้ความรู้ที่ให้พอเรามีความรู้แล้วมันจะได้ทักษะไปด้วยได้ตัวอย่างที่ดีๆ ที่จะกลับไปว่าคุณธรรมเป็นเรื่องที่จับต้องได้จริงๆ แล้วก็วัดได้กินได้ด้วยนี่นะคะ
ก็อยากให้ศูนย์คุณธรรมครับได้จัดอบรมโครงการลักษณะนี้อย่างต่อเนื่องนะครับ มันเป็นการกระตุ้นให้นึกฝึกให้คิดสะกิดให้ปฏิบัติ ก็อยากให้ศูนย์คุณธรรมครับได้ดำเนินโครงการนี้ต่อไปอย่างต่อเนื่องนะครับ
คุณธรรมคุณทำได้
คุณธรรมคุณทำได้ค่ะ